สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC คนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระเครื่องทั่วไทย พระบ้านทั่วไทย EP 285 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ราคาแต่ละองค์ไม่เท่ากันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ EP 285 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ องค์นี้ พระเนื้อสวยมากเลยครับพี่นะองค์นี้พระเนื้อสวยมากนะครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ องค์นี้นะครับ นี่สวยมากครับ รายการที่ 1 นะครับพี่นะรายการที่ 1 นะครับวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ สวยมากครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ นี่นะครับ องค์ที่ 1 นะครับ เนื้อเก่าถึงยุคพร้อมกรอบ ฝังเพชร CZ แบบนี้สวยๆเลยนะครับนะบูชา 800 บาทนะครับ <coughs> รายการที่ 2 นะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ พิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ พิมพ์ต้อบัวขีดเป็นพระพุทธชินราชปี 2485 รุ่นอินโดจีนนะครับ รุ่นอินโดจีนนะครับ องค์นี้นะฮะเก่าๆบ้านๆเลยนะครับพี่ๆครับ นะครับ มีโค้ดนะครับ มีโค้ดนะครับ นี่มีโค้ดอกเราแล้วก็โค้ดธรรมจักรนะนี่โค้ดธรรมจักรอันนี้อกเรานะครับนี่ นะครับ นี่ครับมีโค้ดนะครับ มีโค้ด พระพุทธชินราชหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจง หลวงพ่อคง หลวงพ่ออี นะครับปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับ วัดสุทัศน์นะครับ ปี 2485 บูชา 800 บาทนะครับ ต่อมารายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 เป็นสมเด็จเนื้อหยกนะครับ สมเด็จเนื้อหยกนะครับ มีตาคุดนะครับ มีตาคุดแบบนี้ครับหยกเขียวนะครับ เหนียวซับนะครับพี่ หยกเขียวเหนียวซับนะครับพี่นะรายการนี้เนื้อหยกนะครับ เอาไป 800 บาทนะครับ เบอร์ 3 นะครับ ต่อมาเบอร์ 4 นะครับ เบอร์ 4 เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขัน นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ วัดสวนขันนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อท่านคล้าย วัดสวนขันนะครับ องค์นี้หล่อโบราณนะครับถ้าจำไม่ผิดนี่ออกปี02นะครับ2502นะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะราวๆนี้เลยนะครับ ราวๆปี02เนี่ยนะครับนะ เป็นหล่อโบราณครับหลวงพ่อท่านคล้าย นะครับวัดสวนขันนะครับ เป็นพระวาจาสิทธิ์อีกหนึ่งรูปของประเทศไทยเลยครับนะเบอร์4นะครับ800บาทนะครับ ต่อมาเบอร์5นะครับเบอร์5เบอร์5เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา5ชาย สวยสมบูรณ์มากครับรายการนี้นะครับเนื้อสวยมากครับนี่ เป็นตามุ้งเลยนะพี่นะเป็นตามุ้งเลย นะเป็นตามุ้งเลยครับสวยสมบูรณ์ครับ มีเม็ดแร่ด้วยนะครับนี่มีเม็ดแร่ด้วยนะ นี่ครับตามุ้งสวยมาก นี่ครับสวยมากครับสวยมากๆเลยครับรายการนี้นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับก้นเนี่ยเป็นก้นหยอดนะผิวมะละเลยนะครับนะผิวมะละเลยนะครับ เป็นรอยเดือดของโลหะนะครับนี่ด้านล่างนะครับ รูปหล่อนะครับเอาไป800บาทนะครับเบอร์5ต่อมาเบอร์6นะครับ <coughs> เบอร์6เป็นรูปหล่อเบตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี05นะครับ นี่เป็นรูปหล่อเบตงนะครับ มีเลขนะครับ885นะครับเลข885เนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับรูปหล่อเบตงหลวงปู่ทวดนะครับ สวยมากนะครับรายการนี้นะครับเบอร์ที่6นะครับ รายการหลวงปู่ทวดเบตงนะครับ บูชา 1,000 บาทนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ นะฮะเนื้อนวะบูชา 1,000 บาทนะครับรายการนี้นะ ต่อมาเบอร์7นะครับ เบอร์7เป็นพระยอดธงนะครับเปียกทองคำนะครับ เป็นพระยอดธงเปียกทองนะครับพระยอดธงเปียกทอง นี่ครับพระยอดธงนะครับนี่นะครับ เก่ามากครับนี่พระยอดธงนะครับนะ500 บาทนะครับเบอร์7ต่อมาเบอร์8นะครับ เป็นเหรียญเก่าครับพ.ศ. 2469นะครับ นะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าเลยนะครับไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่อท่านใดนะ แต่รุ่นเก่ามากนะครับ นี่นะครับ นี่ครับนี่เก่ามากครับเดี๋ยว ผมหาที่ให้แป๊บนึงนะ <coughs> นี่ครับเจอแล้วครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออ่อนวัดท้ายตลาดรุ่นแรกนะครับ นะครับ เหรียญหลวงพ่ออ่อนวัดท้ายตลาดจังหวัด เพชรบุรีนะครับนะจังหวัดเพชรบุรีนะครับปี02นะครับ อยู่ที่เพชรบุรีเขาย้อยนะครับนะ เพชรบุรีเขาย้อยนะครับปี2469นะ ปี2469นะครับปี2469นี่ครับห่วงเชื่อมข้างกระบอกนะครับ หลวงพ่อย้อยเพชรบุรีนะ หลวงพ่ออ่อนนะครับไม่ใช่หลวงพ่อย้อย อยู่ที่เขาย้อยหลวงพ่ออ่อนวัดท้ายตลาดนะครับ ต่อมาเบอร์9นะครับ เป็นเหรียญพระชินราชนะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ลงยาสีน้ำเงินแบบนี้นะครับพี่นะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ นะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ เจ้าของเก่า ได้มาแบบนี้นะครับนะเป็นเหรียญชินราช หลังหนังสือนะครับหลังมีรอยหนังสือแบบนี้นะครับ นะข้างกระบอกนะครับข้างกระบอกเนี่ยขอบปิ้นเลยนะครับ ห่วงเชื่อมนะห่วงเชื่อมนะ แบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับนะเอา800บาทบูชา800บาทนะครับนะสวยมากเลยพี่นะ ต่อมาเบอร์ที่10นะครับเบอร์ที่10นี่นะเจ้าได้มาแบบนี้นะครับนะลงยาเก่านะครับเนี่ยเก่ามากเลย ดูสีขาวนี่ครับเนี่ยเห็นไหมสีขาวนี่หลบซีดแล้วนะครับนะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับ แต่สวยดีเลยนะครับนะสวยมากเลยครับแบบนี้ เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่ครับ เอา800บาทนะครับ800บาท ต่อมาเบอร์ที่11นะครับ <coughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับเนี่ยนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับนี่ แต่ดูสวยดีครับข้างกระบอกนะครับข้างนี้เลื่อมมับเลยครับนะ นี่ครับข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับเก่ามากครับรายการนี้ นะครับรายการนี้นะครับเก่ามากครับ นะเก่ามากๆด้วยนะดูสวยดีเลยนะครับ เบอร์11นะครับ800บาทนะครับ ต่อมาเบอร์12นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วสองหน้านะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เก่ามากครับรายการนี้เก่ามากนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์สองหน้านะครับนี่ นะนี่รอยช่อชนวนนะครับนี่ ปิดตาพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ รายการนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เปิดแบ่งปันที่500บาทแล้วกันนะครับนะ500บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการที่13นะครับ รายการที่13เป็นเหรียญ เก่ามากเลยพี่นะเหรียญหลวงพ่ออะไรวัดหนองแขมนะหลวงพ่อพรนะครับนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะครับปี2468นะครับ ในยุคของหลวงพ่อกันหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับเนี่ยนะยุคเดียวกันเลยนะ นี่ครับหลวงพ่อพรวัดหนองแขมรุ่นแรกนะครับสวยเก่าเลยครับนะ นี่นะครับ800 บาทนะครับ ต่อมารายการที่14รายการที่14เป็นเหรียญพระชินราชปี2468นะฮะเหรียญพระชินราชปี2468นะครับ นี่ครับเก่ามากครับด้านหลังเขียนว่าท่านอาจารย์กูล นะครับปี2469นะครับนะเป็นพศน่าจะปลุกเสก2วาระนะครับเหรียญนี้นะครับ เนี่ยเหรียญพระพุทธชินราชเก่ามากเลยครับพี่นะเอา500 บาทพอแล้วนะ500 บาท เบาๆบางๆนะครับนะ ต่อมาครับองค์ที่15นะครับเป็น พระเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองนะครับ นะเป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ นี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ เนี่ยครับสวยมากครับนะสวยเก่าสมบูรณ์เลยครับพี่นะองค์นี้สมบูรณ์ดีเลยนะครับ นะหลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่ครับนะเก่าๆเลยพี่นะ เก่าๆเลยพี่ครับนะใครไวใครได้นะครับนะ800 บาทนะครับต่อรองได้ทุกรายการพี่ นะครับต่อรองได้ทุกรายการครับพี่นะราคาเปิดเนี่ยอยู่ที่ผมนะไหวเท่าไหร่ต่อรองมาได้เลยนะครับ ต่อมาครับเบอร์ที่16นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเนี่ย นะเป็นเหรียญว่าพระพุทธชินราชหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับออกวัดศรีพระโลไทย นะออกวัดศรีพระโลไทยนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเหรียญนี้ นะครับพี่นะเหรียญหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเหรียญนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับพี่ๆนะสวยมากเลยนะเหรียญนี้นะ <coughs> 500 บาทนะครับพี่ ต่อมานะครับ <coughs> ต่อมารายการที่17นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อผงเนื้อว่านนะครับนะเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่ารูปหล่อพิมพ์ลอยน้ำนะ เป็นรูปหล่อลอยน้ำปู่ทวดนะครับพี่ เนี่ย เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านนะครับ รูปหล่อปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่นะนี่ แบบนี้เลยครับนะแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยครับ ปู่ทวดลอยน้ำครับพี่ สวยๆเลยครับ เนี่ยเก่านะครับเนี่ยหน้าส่องเลยนะครับนะองค์นี้หน้าส่องมาก นะเป็นเนื้อว่านนะครับนะ500 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์18นะครับ18เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ นะฮะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับพี่ นี่ครับเหรียญหล่อเก่าสวยเลยครับรายการนี้นะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ น้ำทองขึ้นสวยมากเลยครับพี่ นะฮะเหรียญหล่อองค์นี้สวยมากเลยครับนะ ครับนี่สวยมากครับรายการนี้เอา500 บาทครับพี่นะเหรียญพ่อทา นะครับต่อมารายการที่19รายการที่19นะครับเป็นรูปหล่อนะครับ กิ่งรูปหล่อเขาเรียกว่ากิ่งเล็กนะครับกิ่งเล็ก หล่อโบราณนะครับหลวงพ่อจาด วัดบางกระเบานะครับ ปี24กว่าๆนะครับ นี่ครับเป็นกิ่งเล็กนะครับนะเขาเรียกกิ่งพิมพ์เล็กหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ เอา500นะครับรายการนี้นะครับขอ500 บาท ต่อมาเบอร์20นะครับเบอร์20เป็นรูปเหมือนพระเนื้อผงนะครับ รูปเหมือนพระเนื้อผงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่ นะครับสวยๆเก่าๆเลยพี่ครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆนะครับแบบนี้เลยครับพี่นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมปี2482นะครับ นี่ครับปี2482นะครับ ตรงนี้นะครับบูชา500 บาทนะครับเบอร์20ต่อมาเบอร์21นะครับเบอร์21เป็นแผ่นนะครับหรือเขาเรียกว่า เหรียญเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่เหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับเหรียญนี้นะครับเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ มีรอยจานนะครับนี่มีรอยจานนะครับ เหรียญนี้บูชา 1,000 บาทนะ 1,000 บาทเนื้อเงินนะครับ นี่ 1,000 บาทนะครับพร้อมรอยจานนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ 1,000 บาท ต่อมาเบอร์22นะครับ เบอร์22เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อเขาเรียกว่าเหรียญหล่อ ตระกูลเดียวกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ นี่นะเหรียญหล่อเนี้ยนะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อไว้ดูเนื้อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมได้เลยนะพี่นะ เพื่อไปเจอหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะหล่อโบราณแบบนี้เอาไว้ดูได้เลยนะพี่ เนี่ยครับเขาเรียกว่าเหรียญหล่อ พิมพ์เสียนแหลมนะครับหลวงพ่อบ่ายนะฮะ นะหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับนะ ใช่ไหม ใช่ครับเนี่ยหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมสมุทรสงคราม เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะพี่นะ เหรียญหล่อโบราณเนื้อเขียวอมเหลืองเลยครับนะ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับเอา500 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์23นะครับเบอร์23เป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่นะพระผงสุพรรณ เก่ามากครับองค์นี้เนื้อเก่ามากเลยครับพี่ นะ หน้าตาจมูกปากนี่เด้งเด้งเลยนะครับนะ หน้าตาจมูกปากนะครับ เก่ากึกเลยครับพี่นะเก่ากึกเลย นี่โอ้โหสวยงามมากครับเอา500 บาทครับเอา500นะครับ ต่อมาเบอร์24นะครับ เบอร์24เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อเบญจรงค์ นะครับวัดระฆังนะครับองค์นี้เนื้อเบญจรงค์นะครับ นี่นะฮะเนื้อเบญจรงค์นะครับสมเด็จโตเสกนะครับ น่าจะเป็นของหลวงวิจารณ์นะครับสมเด็จโตท่านปลุกเสกนะครับ เนื้อเบญจรงค์ครับองค์นี้นะครับเอา500 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์25นะครับ เบอร์25เป็นเหรียญนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญ <coughs> ปู่ทวดนะเหรียญปู่ทวด วัดช้างให้ปี08นะครับนะกระไหล่ทองนะครับ เอาไว้ให้เด็กคล้องนะครับองค์เล็กนี้เดียวนะครับนะ องค์เล็กนะครับองค์เล็กนะนี่หลวงปู่ทวดนะครับ ปี08องค์เล็กนะครับนะองค์น้อยนะครับนะไว้ให้เด็กคล้องได้เลยนะครับเนี่ย แขวคลาดปลอดภัยนะครับนะ เบอร์25นะครับเอา500 บาทนะครับต่อมาเบอร์26นะครับ เบอร์26นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับปืนแตก นี่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะฮะหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับออกปี28นะครับ28ปืนแตกนะรุ่นปืนแตกนะครับนะวัดบางคลานนะครับเอา500 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์27นะครับเบอร์27เป็นเหรียญเต่านะฮะเป็นเหรียญเต่ามีโค้ดนะครับเนี่ยมีโค้ด นี่มีโค้ดคมๆเลยนะครับเห็นไหม ผิวแดงๆเลยครับเนี่ยผิวแดงๆเลยเหรียญเนี้ยครับ วัดไร่แตงทองนะครับวัดไร่แตงทอง หลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิว เป็นเหรียญหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับเหรียญนี้เอา500 บาทนะครับเอา500 บาท ต่อมาเบอร์ที่28นะครับ เบอร์ที่28เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับ เตารีดเนื้อนวะนะครับตอกฉอชิ่งนะครับพี่นะ นี่ครับนวะโขนเรือนะครับนะมีฉอชิ่งนะครับ นี่นะนวะโขนเรือนะครับ <coughs> เฉลิมพลนะอันนี้ปู่ทวดเฉลิมพลตอกฉอชิ่งนะครับ นะครับมีทั้งตอกฉอชิ่งตอกคำว่าเฉลิมพลก็มีนะครับนะ นี่ครับอันนี้ตอกฉอชิ่งนะครับนวะโลหะนะครับ นี่นะครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับรายการนี้เอา 1,400 บาทนะครับ 1,400 บาทนะครับ <coughs> ต่อมาเบอร์ที่28 29นะ เบอร์ที่29นะครับ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับกิ่งนะฮะกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับ แจกกรรมการนะครับแจกกรรมการก้นเงินนะครับก้นเงิน เป็นแผ่นเงินหุ้มอยู่แบบนี้นะครับนะ กิ่งปู่โต๊ะนะครับกิ่งปู่โต๊ะ สวยมากนะครับเอา800 บาทนะครับ <coughs> เอา800 บาทครับ ต่อมาเบอร์30เบอร์30เป็นเหรียญ พ่อแก่ไหว้ครูนะครับปี13นะครับ อันนี้เป็นบล็อกวัดนะฮะเขาเรียกบล็อกวัดนะครับ ถ้าบล็อกนิยมเนี่ยจะมีเส้นวงเดือนโค้งๆอยู่ตรงนี้นะครับนะ อันนี้บล็อกวัดนะครับมีรอยจานด้วยเนี่ย <coughs> สวยแชมป์เลยครับนะเหรียญนี้จมูกไม่โดนเลยนะแชมป์เลยนะ ตั้งแต่เคยได้เหรียญพ่อแก่มาเหรียญนี้สวยสุดแล้วนะครับเอา800 บาท กระไหลทองไม่เปิดเลยนะครับเอา800 บาทเบอร์30นะครับ ต่อมาเบอร์31นะครับเป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับ นะแม่ชีบุญเรือนพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับเนื้อผง นะเนื้อผงเสกนะเนื้อผงเสก นี่มวลสารเสกนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับเอา500 บาทนะครับ นี่แม่ชีบุญเรือนนี่ครับน้องขอ500 บาทครับพี่ๆนะครับใครรับโทรมาได้เลยครับของดีนะครับผมบอกเลยแม่ชีบุญเรือนเนี่ยนะครับหากันให้ควักเลยนะครับ ต่อมาเบอร์32นะเบอร์32เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเก่าบ้านๆเลยครับพี่ นี่ขุนแผนหลวงพ่อกวยครับนะหลังยันมะอาอุนะครับหลังยันมะอาอุนี่ ขุนแผนหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับบารมีครูแรงจังหวัดชัยนาท นะหลวงพ่อกวยอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับวิธีบูชาขุนแผนก็ มันมีคาถาอยู่นะพี่นะแต่มันต้องจดนะต้องจดนะครับ อย่างดีก็คือว่า บูชาขุนแผนเนี่ยนะครับส่วนมากก็คนแก่เขาบอกว่าถ้าของขุนแผนเนี่ย จะมีเรื่องนะฮะของขุนแผนเนี่ยจะมีเรื่องนะครับเพราะว่า เจ้าชู้นะครับนะ จะมีเรื่องนะครับ ตอนผมเด็กๆเนี่ยเวลาผมจะคล้องขุนแผนยายบอก ไม่ให้คล้องนะครับนะ เดี๋ยวมีเรื่องนะครับนะ นะครับก็หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับท่านชอบทานลิปโพนะครับนะพี่ก็ลองอธิษฐานดูนะครับนะโชคลาภค้าขายเมตตานะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ลองอธิษฐานดูนะครับถ้าได้สมพรที่ว่าท่าน เมตตาเราก็ ลิปโพนะครับนะลิปโพครับบูชานะครับนะ นี่ครับก็ระวังเรื่องด้วยนะครับนะเรื่อง ผู้ชายเนี่ยฮะนะเรื่องผู้ชายเรื่องผู้หญิงเนี่ยครับ <coughs> ขุนแผนนะครับนะของเขาแรงนะครับ ต่อมาเบอร์33ครับเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับพิมพ์หน้าใหญ่นะหน้าใหญ่ นี่สวยมากเลยนะครับองค์นี้นะพิมพ์หน้าใหญ่นะ ปี 2500 นะครับปี 2500 นะครับ บ้านๆเก่าๆดำๆเลยนะพี่นะเหรียญเนี้ยองค์เนี้ย นี่ ก้นเป็นแบบนี้เลยก้นปาดวงเดือนแบบนี้นะครับ มีกิ่งดังลื่นปื๊ดเลย เห็นไหม กิ่งนี้วิ่งเลยนะครับนะ กิ่งดังกังวานชื่อเสียงไพศาล โด่งดังนะครับนะนี่อ่ะ เบอร์33ครับเอา800 บาท <coughs> ต่อมาเบอร์34เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะฮะวัดบางคลานครับจอบเล็กนะครับ นี่ จอบเล็กวัดบางคลานนะครับปี34นะครับปี34ไม่ใช่องค์ที่34นะครับ องค์ที่34นะครับ นะฮะสร้างราวๆปีประมาณ 2440 ถึง 2450 นะครับ นี่นะ หลวงพ่อเงินบางคลาน นี่รอยตัดช่อเห็นไหมครับนี่เห็นไหมรอยตะไบเนี่ยครับ เก่ามากครับองค์นี้นะเก่ามากเลยพี่ หลวงพ่อเงินบางคลานเอา500แล้วกันนะพี่นะ500แล้วกันนะครับเนี่ยเบาๆเลย ต่อมาเบอร์35เบอร์35เป็นรูปหล่อโบราณนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียน นะครับหลวงพ่อเขียนนะครับเนี่ยอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับพิจิตร รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะครับพี่ นี่ครับ เนื้อเป็นเทียนมุ้งเลยนะครับนะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่ครับหล่อโบราณโอ้โหคาบเบ้าเดิมๆเลยครับเนี่ย หล่อโบราณพ่อเขียนนะครับนี่สวยๆเลย นะครับเอา500 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับ ต่อมาเบอร์36นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรายการนี้สวยมาก นี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนี่ยนะครับหลวงปู่สุขนะครับรายการนี้นะครับเอา500 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์37นะครับ หลวงปู่สุขนะครับพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับพุงป่องนะปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ นี่มีรอยจานด้วยนะครับเก่าๆบ้านๆเลยครับพี่มีรอย กดพิมพ์รอยแหย่พิมพ์ด้วยนะครับนี่รอยงัดเนี่ยครับ นี่ครับนะเก่าๆถักลวดมาเก่ามากครับแบบนี้ นะครับเอา500 บาทครับเอา500 บาทครับ ต่อมาเบอร์38นะครับเบอร์38เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟอุ้มบาทนะครับอุ้มบาท เก่ามากครับนะเก่ามากสวยคลาสสิกเลยนะครับองค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะครับ นี่ครับ โอ้โหเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะครับวัดท่ามะไฟนะครับ นี่ครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์39นะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับพระพุทธชินราชนะครับ นะพระพุทธชินราชนะครับนี่นะครับด้านหลังเขียนว่าจุฬามณีนะครับ นะครับจุฬามณีนะครับ <coughs> ปี2485นะครับเขียนด้านหลังว่าจุฬามณีด้าน ใต้ฐานนะครับเขียนว่าจุฬามณีนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับพี่นะเขาเรียกพิมพ์ต้อบัวขีด นี่นะครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับ <coughs> เอา800 บาทนะครับ800 บาท องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้าย เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่ครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเบอร์ที่40นี่นะเบอร์ที่40นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเก่าๆแบบนี้เลย เส้นหน้าผากนี่คมมากเลยเม็ดตานี่ปิ้นเลยนะครับนะเก่ามากครับเก่าจริงอะองค์นี้ครับ เก่าสวยเลยครับนะเก่าสวยเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับพี่ นะหนักอยู่นะครับเนี่ยหนักมือดีนะตรงนี้นะ นี่สวยๆเลยครับนะเบอร์40นะครับ ประมาณนี้ครับพี่นะครับมาไวเคมไวไปไวนะครับ สนใจนะครับรีบทักเลยนะครับนะช้าหมดอดก่อนนะครับ เบอร์โทรนะครับ0969026829นะครับ ID Line 0967240203มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ไม่มีค่าส่งนะครับส่งฟรีนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะครับโอนได้นะครับนะ สนใจติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทร0969026829นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ